เค เคโอ้ my god โอ้ my god อืมอืมยู สวยมาเนี่ยมาเนี่ย
They've pushed through a wedge of cheese.
โอ้ดันไวแฮะ Very good
The mice have picked up some cheese.
เอาสิเอาสิเอามาตรงนี้แหละมาตรงนี้แหละ
A mouse has been rescued.
โอเค สวย โอ้โหเกิน
They pushed through two wedges of cheese.
ไปเลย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 
The mice have picked up some cheese.
โอ้โห เอ้ยโอ้โหเกินโอ้โหเกินโอ้ช็อตนี้เกินโอ้ช็อตนี้เกิน เกินไปเยอะเลย นี่ไงเราห้าวกันจังเลยฮะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ฮะ แหม ไอ้กองชกสวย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 
The mice have picked up.
สุด ไอ้ ฮึบชุบอืม ชุบค่อยๆเล็งค่อยๆเล็งค่อยๆโอ้ my god มันยัดอะไรมาวะเนี่ยมันแรงขนาดนี้ มาแหวนตีแหวนตีปุ๊ชู เฮ้ยสวย <laughs> โอเคโอเคต่อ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 เฮ้ยมาสิ จีจีครับผม โอ้ สวย ไปเลยสองตัว โอ้ my god ว้าว my god my god my god อ่ะ
A mouse has been rescued.
ไล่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 ต่อไล่ต่อไล่ต่อ สวยโหเกิน เกินโอ้ โอ้ สวยสวย
Has been eliminated.
โอ้ยโอ้ยตึงอยู่ตึงอยู่เกมนี้ตึงอยู่เปล่าเจอรี่ดีกว่า เฮ้ยเจอรี่มันรู้ตำแหน่งของโอ้เราพลาดแล้วทุกคน สวยสวยโอเคเอาเจอรี่เพราะเราจะเวลด้วยครับ เราได้เวลเยอะโอ้ my god อย่าบอกนะว่าหลุดอย่าบอกนะว่าหลุดใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอ้เกือบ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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเหมือนเราไปเล่นตรงนั้นนะเหมือนเหมือนเหมือนไปไล่ข้างบนนะแต่ว่าเราลงมาไล่ข้างล่างครับ นี่มีนกหวีดด้วยมีนกหวีดด้วยโอ้โห โอ้ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่ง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 เรื่องนี้FallDyจะไม่ยุ่ง แอปเปิลเราไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า โดนแล้วก็พุ่งโดนนี่เรียบร้อย ฮึบ โอเคจีเจีย กลัวกลัวกลัวเจอรี่กลัวเจอรี่กลัวเจอรี่กลัว กลัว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 เฉย กลัวเปล่ากลัวกลัว กลัว เอ้ย กลัวเปล่ากลัวเปล่าไม่กลัวกลัวเอ้ย กลัวเปล่ากลัวเปล่ากลัวเปล่าเฮ้ย เฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมันเอาไม่กลัวเลยอ่ะโอ้ไม่กลัวเลยอ่ะ
Please. They've pushed through four wedges of cheese.
แรงขนาดนั้นใครก็เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลอืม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  ไม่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 ใช่ด้วยไม่ใช่ด้วย เอาเด็กเลยเอาเด็กเอาเด็กเอาเด็ก ไม่ใช่หรอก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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอาห้ามใช้แอปเปิลห้ามใช้ห้ามใช้ ห้ามใช้ห้ามใช้อย่าโกงดิอย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงเออแอปเปิลโอ้โหขี้โกงอ่ะ ขี้โกงอ่ะ โอ้ยโทษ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 โอ้แอปเปิลขอโทษขอโทษขอโทษไม่ตั้งใจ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  ว้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าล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 า บายบาย มีพี่อยู่นี่เสมอนะ มีอะไรไม่สบายใจมาหาพี่ได้นะ สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้โห โอ้โห เค้กสี่แบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะทุกคน โคตรโกงอ่ะ เค้กแบบนี้อ่ะ จริงๆ ว้าว
A robot mouse is on site.
โอ้สงสารคนเล่นหนูเลยอ่ะ โคตรโคตร อาจจะไม่สี่อ่ะ อาจจะสามอ่ะ แต่แบบมันก็แบบมันก็ได้เปรียบมากอ่ะ เออ มันมันได้แน่ๆอ่ะขวบเปอร์เซ็นต์ได้แม่ง เออ มันได้แบบมันเวอร์มากเลยครับ มันเวอร์แบบเวอร์เวอร์เลยนะ เตรียมตั้งว่าปืนยิงได้เลย ไม่น่าโดนหรอก ผมก็ยิงมั่วๆไปงั้นแหละ ถ้าโดน โอ้โห อย่าบอกนะว่าเคฆ่านะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ บ้าไปแล้ว <laughs> โดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะ แต่ก็ดีแล้วล่ะ เขาไม่ดีคือคือเราดีไง ก็โอเค มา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  ค่อยๆเล่นครับ ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเล่นได้
The mice have picked up some cheese.
ชุบนานละ เรียบร้อย เรียบร้อย เออ เรียบร้อย โอ้โห
Kitty, kitty.
เกิน เกิน
Come chase me if you dare. Here, kitty, kitty.
โอเค
A mouse has been rescued.
โอเค โอ้ เกิน เรียบร้อย บิน บินแน่ๆ
A mouse has been eliminated.
Come chase me if you dare.
ไม่ได้ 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 ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก นี่ไง ย้ำรัวๆ ย้ำรัวๆ
Chase me if you dare.
Bye, have a great time.
นี่ไง ไม่ให้เล่น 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 โอ้โห
Come chase me if you dare.
สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ